เก็บข้าว โอ้ได้ข้าวเยอะจังเลย อันนี้ไม่ต้องเก็บ ไปไกล เก็บยกสยุงเลย นะ ไม่ต้องไปไกล อยู่ตรงนี้มันใกล้ตากใกล้ เก็บกันยกใหญ่เลยข้าว หอมมะลิ105โอ้โหได้เยอะจริงๆเลย เป็นตันๆเลยนั่นน่ะ
เดี๋ยวเหยียบมาเด้อตอนบ่ายไม่ร้อน
ดีสุดยอดของการลาก กระสอบข้าวไปเข้ายุงเก็บ
เดี๋ยวมาแล้วมันเกินแต่เมื่อโอ้โหไอ้ซับเตอร์นี่จงมุดมาดองอันนี้จน นี่ ลูกหลัด แต่ลง จ้าว่าจ้า ว่า เดี๋ยวจะเอารถไปขนเอา เดี๋ยวจะเอาใส่รถไอ้นั่นเลย เกี่ยวตอนไหน
ตกใจหมดเลยนึกว่าเหยียบ
เกี่ยวนี้ใช่ไหม
เน้นจนที่มาที่แมว
จ้าโอเคโอเค
ลากไปแล้ว นู่น ใช้ลากเลย อ๋อ นี่ก็ลาก ประชาชนประชากร ร่วมด้วยช่วยกันยกใหญ่เลยนู่น
ฮัลโหลจะเกี่ยวตอนไหน สักพักเดี๋ยวพี่จะให้ป้าเอารถไปที่เด้อ ที่คนเอา หาแป๊บเดียวแหละเดี๋ยวพี่หาคนขับก่อน เพชรอะไรเน่านะ เออ
นี่ ยกขึ้น สบายไม่ต้องไปสไลด์
ว้ายเสร็จแล้วทำนี้
น่าจะเม็ดซีมาเกาะนางตรงนี้
พูดว่ายังเป็นอย่างสั้นล่ะ ก็อยู่ไงอยู่เนาะ เต้านี่ ก็เลยโอ้ยชื่อนะ นั่นแหละ
โอ้ยต่อเกี่ยววะ คลั่นไว้นี่
จำปี
ช่วยนี่
แล้วนายฮะ
ฮะ เต้
ของน้องจำยกขนมอ่ะ
อยู่เสรีโจรตะบ้านเตอโนปีโนปีบ้านติดโน
นี่น่าไว้เกล้าบ้านเรียบร้อยเนาะ
อ๋อยำท่าแต่จอดแจกโลหะจะบันหมอย
เต โนปีบ้านติด
เอ๊
โอ้ยบันแค่บันกัดเฮ้ยบางคน
แต่นี่ใช่อะไร นี่ใช่อะไร
แต่ว่ามือ
โอ้โหกันยังไงนะ
ถ้าบันแค่มันมาสะหอย
หัวมันแทงวงตั้งแต่ละโอ้โหใจเย็นๆ
น้ำมะนาว
อันนี้ใช่อะไรนี่
ค่อย โอ้ย
อันน้ำมะนาว
ใช่เกล้าเนาะ
โอ้
เจ๊กี่เพิ่มอ่ะ
ที่แต่คนยมได้มันที่ของอมเด้อ
เร่เนี่ยเขามือสลัดไรบ้านเฮ้ยแน่นอนอย่างที่
เพชรไอ้เนียง
โอ้เพชรเองจะไปเรียบร้อยแล้วแต่
โม่นี่กี่
รถ
กับข้าวบ้านเมนูมุยเฮ้ย
เพิ่มอ่ะ
เตรถมินเด
หารถแท็กซี่โยโม
เฮ้ยกับจะโยหอย
ไม่แพงเจ้า
เราตีนะ
ให้มันเอง
ได้ตีนะทุกเลย
ดาโมปีนี้หมดเลยนับ
คนนอกที่นู
อีน่าคงที่บ មកផកយ៉ាយ៉ានយ៉ាចូល បានចេះ
สวยงาม
เต
ហ៎
เดี๋ยวโอ้ย
สวยงาม
มันมูก็
โอ้ยตั้งตัวเลย
ហ៎អូ អូ
โอ้ย ปรับจะตั้งตัวเลย
ណាយាយធុ យអុយនោះ
เต้นารามันเต้
ហ៎ អូទៅហៅគិតចុះនៅគិត វា
เขากับผู้ยงก็เหรอ
ភង យើងគឺហៅណូ
โอ้ย
ហៅគ្នា កែកាត់ ចុះហី
ตัวเป็นแค่แกชุบมัน
ឃើញប្រមូលមួយបែមកភ្លេបាត់ក៏បាត់
អឺទៅទីបាយទី អឺ
นี่น่ะ
ฮาอมเนียง
យប៉ា
เปิดน้ำเชื่อมด้วย
ฟอง
สมานนะ
เอ๊ะเดี๋ยว
ถ้าไม่ผม
เดี๋ยวโอ้ยจูเลยเดี๋ยวยมตัวที่เลย
เอออมเอื้อนอยู่ท่าจะไม่ตรุจีท่าชมชมหาย
ยม ลิสเล็กลูก
ที่จังเพียงที่
แต่เจิมตีวันนี้ตั้งสองตัวไม่พอกันเลยเนี่ย ข้าวหมูได้จุ
กระดาษทราย
จ้ะมาจุรำโรย
มาใส่ลา โอ้
บังเจิมสิเงียมนะ
เจิม
ปีปรื้อแต่ไว้ไอ้บอนบ่บ่ตาแต่บอนขโมยกิมโยมาตู้
มันหรอ
ทีนี้พอแต่กิไว้ตัวที่สองคือหมัดตัวที่สามคือหมัดพยมลำบากจะมือแต่เสกจริงไว้
โอ้ยโอ้มาตามผม
ไปกระบัดกลอง
เจ้านี่ก็เราเองมันหมดใจ
เต้โรคเอดมะเร็ง
เร่งข้าง
มะเร็งมะเร็ง
จ้ามะเร็งอายุ 31มะเร็งเต้านมตาโม
มะเร็งเต้านม 33
บ่ แต่31ผู้หญิง
ไปเมื่อทานนี้มาโยกเท้าชู
คน 3ขวบ
ดาวโมไปเมืองกา
นี่ไง
เป็นนอกเนาะ
คน3 ขวบ
เป็นลูกมาเป็นมะเร็งนะยังเด็กอยู่ช่วยเยี่ยมกันเท่า
โอ้ยมชูโยชู
ไม่มีคือเรื่องว่ามันมีลูกคนมีคน
อะไรยุ่งโอ้ย
ก็นางเต้านมบิด
โอ้ตัว
ผลัดผู้ใหญ่มีปน
ตอนน้องชายดอนไป
เออยืนตะลุถ้วยหนู
ต่างไม่มีลมมีอะไร
ไม่ใช่จะหนอง
นู่นเนาะ
เรียกด้วย
หอบกระเดานะ
ก็ลืมเรายุ่งเตะ
ที่บ้านกลายเป็นเตียงข้าวโจรโน่
เรายาจ้าเหรอแม่หนูเรา
เนี่ยเหลืองล้าน
อืม
ยี่โอ้ยจ้าเหรอ
หลังบ้าน
ไปแอมนะเคย
ไอ้โจ้ตีแม่เนี่ย
เดลแป้มัง
ไปรถเราหมอก็รู้เนี่ยโดนละ
เออ ฝ่ายนี้มาชื่อเลย
อืม แอมหา
แม่มัน มาทมเนื้อ
เต้
ខ្ញុំក៏បានទៅជួយគេ
ยี่ห้าเลยนะ
ខាងនៅខាងលិចយកឡើងយើងអស់ហើយ
โอ้
ណាទៅជួយគឺ
อยู่ลำอยู่ห้อย
អាច ចង់បានស្តាងនៅខាងនេះណូឡៃឡូស្តាងចឹង
อยู่ลำอยู่เหย
ចាយកឡើងជាងនេះ
ไม่เกี่ยวกับนะ เดี๋ยวเราให้ค่ะ
จ้าอยู่ลำไปเถอะ
យកឡើងព្រាប្តីគេគឺអ៊ំនោះកាត់ជួយអ៊ំអឿន
อ๋อ
ណា
เออโอเคเราให้เนาะ พี่อ้อย อมสักร้อย
ลูกค้ามาช่วยปิงไว้มันเป็นปิงไว้ค้ำเกิดแอบค้ำ
หนูมือเก็บ
เลยบ้านจับจะใส่เตาบ้านมาชั่วโมง
ไม่เนาะ
จ้ะที่มาช่วยปิงไว้บ่มูปิทาตูม
ข้าวหอมมะลิ 105 ด้วยสวยงาม
นี่มันเป็นปิงไว้คำก็เลย
ข้าวหอมมะลิ105สวยจริงงามงาม
หมดสัน
ลูกค้าปีนาหยาด ลูกค้าปีนา
ขาตุ้ม
อ๋อ
ขาตุ้ม เอา
เรียบร้อย อาจารย์ช่วยกับ ระดับปีเซลให้น้องนี่ช่วยกับระโล ปีเซลกับพ่อใหญ่จันไงนู่นไงนี่ มันจะช่วยกับพ่อใหญ่จันลุมนะ นั่นคือ ตัวตนำตบทห้องซี นู่นไง คือถ้ามันเกินเกือบกินด้วยทำมาช่วยใจสบายอย่างนี้ทำมาช่วย
นายจาน
โอ้จะช่วยกระมวลทางไงมุน
น่าจานจะจานมาไหม เอ็งก็จานหนึ่ง
นี่ผมเคยมือหนึ่งผมเฮ้ยนี่ก็แบบผม
ไม่
สำหรับผม
เคนกันจานมาพัง
จานมาเทศโม บ้านโซเจริญเลยคือพูดถ้าคือบ้านเจริญ
นี่จานมันกัน
อาจารย์ให้ค่ะ
น่า
เก็บแต่ข้าวแต่ข้าวนะข้าวหอมมันในช่วงนี้ เยอะ นี่ก็อ้อเรามาซ่อมในสัมปราเมนา
คุยหมดเลยว่า
ฮะ
เรา
แม่
คุยหมดเลยว่า
หมดเลยตกหมดแล้ว
จานเราให้หมดจานไม่ต้องเลย นั่น อมลงใจจะบอกตามกันเลย
เราป้าอยู่นี่
โอ้โหทำไมนะ
จะยก
จำใจนะดูจำใจไม่มีเกาหลี ใช่เยอะ ไปทาอมเลย
แป๊บนึง หนึ่งสองสาม
เออ
เดินเอาไกลๆหนึ่งสองสาม เข้า
ทางนี้ซี่มุ้ยเลยทางนี้นั่นนะ
ถ้า
โทรศัพท์ยังเสียงมัน น่ะข้าวหอมมะลิกันยกใหญ่105งามงาม ได้เยอะจริงๆเลยข้าวสวยงามอร่ามแท้
យើងក៏
ฤดูการเก็บข้าวข้าวหอมมะลิสุรินทร์ 100% จริงๆ
ช่วยจะตอนรู้ ไอ้ที่ก็ตอนรู้เนาะ
โอเค
จับพี่น้องใช้